One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายโซกุสุคนนะจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงหมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า ที่เก่าที่เดิมนะคะตอนนี้ก็บ่ายกว่าๆมาแล้วนะคะโตโต้ก็เพิ่ง เข้ามาบ้านนะคะไปทำงานได้สี่ห้าชั่วโมงนะคะไปทำความสะอาดบ้านหลังปีใหม่ให้เพื่อน ของพ่อใหญ่นิดหนึ่งนะคะหาเสริมเติมกันไปนะคะอากาศวันนี้ก็สิบเอ็ดองศาได้นะคะข้างนอกช่วงนี้อากาศก็ถือว่า ผิดปกตินะคะฝั่งทางยุโรปอเมริกาเอ่ยหรือหลากหลายประเทศนะคะก็ถือว่าเดือนนี้ปกติจะหนาวมากนะคะ ตอนนี้ค่าเฉลี่ยอากาศก็สูงขึ้นเป็นสิบองศาได้นะคะแต่ละประเทศครับฝั่งทาง สเปนบางที่ก็ถึงยี่สิบห้าองศาเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าแปลกนะคะก็ถือว่าเป็น ปรากฏการณ์โลกร้อนนี่แหละค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะว่ากันไปดินฟ้าอากาศนะคะมีอะไรมาเล่าสู่กันฟังคะตัวเองไปทำงานมาก็เลยนึกได้ค่ะเห็นคนคอมเมนต์อยู่ว่าหาผัวฝรั่งให้แด่หาผัวฝรั่งให้หน่อยอยากได้ผัวรวยผัวแบบนี้ผัวแบบนั้น นะคะมันหายกันไม่ได้หรอกค่ะช่วงนี้ประเทศเปิดอะไรเปิดการท่องเที่ยวเอ่ยประเทศไทยเปิดเอ่ยก็ออกไปหาได้เลยนะคะฤดูนี้นะคะ พัทยาสมุยภูเก็ต พัดพงข้าวสารเลยไปแหล่งที่มีต่างชาติด้วยแล้วก็ออนไลน์หาในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะอยากได้หล่อได้รวยขนาดไหนก็หาเอาได้เลยตามสบายนะคะ บอกคนอื่นหาให้ หาไปมันก็จะไม่ถูกใจตัวเองกว่าจะเรียนรู้กันไป ฝั่งทางนี้ถ้าหาไปให้เจอผู้หญิงไม่ดีผู้ชายไม่ดีฝรั่งก็จะมาโทษเราอีกเราหาให้ลูกให้หลานให้เพื่อน เจอคนไม่ดีก็จะมาว่าเราอีกเพราะฉะนั้น หากันเอาเองนะคะไม่ต้องไปฝากคนนู้นฝากคนนี้หรอกค่ะ ขนาดตัวเองตอนหา ใจมันก็อยากจะได้ทั้งหล่อทั้งรวยทั้งหล่อทั้ง perfect ทุกอย่างเป็นเศรษฐีผู้ดีมีเงินแต่เราก็ไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราก็ได้คนที่เขารักเรานะคะเพราะว่าตอนจีบกันใหม่ๆนะเงินทองอยู่ในกระเป๋าเขา กว่าเราจะรู้ว่าเขามีน้อยมีมากต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก่อนบางคนสองสามปีสี่ปีห้าปีอย่างโตโต้เอง กับแฟนกว่าจะรู้ว่าเขามีอะไรบ้างเขาก็พิสูจน์เราเหมือนกันนะคะทุกวันนี้ฝรั่งเขาก็กิน กินข้าวกินขนมปังเขาไม่ได้กินหญ้านะคะ เงินอยู่ในกระเป๋าเขาอยู่ในแบงก์ในธนาคารของเขาเขาไม่ได้มาแบให้เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่จีบกันหรอกนะคะการที่อยากจะได้ของเขาเราต้องค่อยเรียนรู้แล้วก็ดูจังหวะจะโคน เขาก็ค่อยเปิดเผยให้เราตอนที่เขาไว้ใจเราขึ้นมานะคะตอนที่มาเป็นแฟนกัน step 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 ขึ้นมาไม่ใช่ว่าฝรั่งเขามาจีบเราหรือเราไปจีบฝรั่งวันแรกๆเขาจะคุยถึงเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องสมบัติพัสถานบริษัทอะไรของเขาให้เราฟังง่ายๆนะคะ นั่นแหละค่ะสมัยก่อนโตโต้เองนะคะพูดถึงทำงานที่กรุงเทพเหมือนกันนะคะ เคยเป็น ผู้ช่วยผู้จัดการด้วยอยู่ส่วนหนึ่งที่หนึ่งนะคะไม่ขอเอ่ยชื่อบริษัทแล้วกันเคยเอาลูกเอาหลานไปทำงานด้วยล่ะค่ะเพราะว่าลุงป้าน้าอาเขาก็ฝากให้ลูกให้หลานไปแต่นี้หลานเราไปมันขึ้นอยู่กับตัวเขาเองเขาไปทำปัญหาขึ้นมานู่นนี่นั่นถูกไล่ออกไป ลุงป้าน้าอาไม่เข้าใจก็หาว่าเราไม่ช่วยหลานแบบนู้นแบบนี้สารพัดสารเพที่ได้ยินมานะคะหลังจากนั้นมาเราก็เลยบอกว่าโอ้ยหมูหมากาไก่ใครก็ช่างที่อยากให้ฉันหางานหาผัวหาใครให้ ไม่มีทางเพราะว่ามันยากขนาดหลานสาวตัวเองแท้ๆที่ตัวตัวโตอยากให้ นางได้แต่โชคดีว่านางก็ไม่ชอบนะครับรู้ชอบไม่ชอบ แต่สำหรับคนไทยนะสู้ตายนะครับพอจะหาผัวฝรั่งให้ต่างชาติให้จะได้มั่นคงบ้างในชีวิตชีวาไม่เอานะคะนั่นคือหลานของเรานะคะเราก็อยากให้ได้ แต่สำหรับคนอื่นที่มาฝากผ่านนู่นผ่านนี่ผ่าน TikTok ผ่าน YouTube ผ่านเฟซผ่านอะไรเข้ามานะครับมันหายกันไม่ได้หรอกค่ะสมัยนี้ก็โลกมันเปิดกว้างนะครับฝรั่งก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเอออห่อหมกกับเราง่ายๆเรียนรู้เองค่ะอยากได้อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อยากได้หนุ่มหรืออยากได้แก่เราก็ระบุลงไปในเว็บนั้นๆที่เราหาไม่ว่าจะเป็น แอล จี บี ที คิว หรือว่าจะเป็นผู้หญิงแท้ ที่อยากได้เราก็มีเว็บไซต์ของแต่ละคนหากันลงไประบุกันลงไปส่วนโตโต้ตอนนั้นที่หา ที่เราได้แฟนอายุมากหรือได้ผัวแก่อย่างนี้ก็คือเราระบุไปเองหาเองนะคะสำหรับพ่อใหญ่นี้ก็ โตโต้ก็มากับแฟนเก่านะคะมาเที่ยวกับหลานสองรอบสามรอบแล้วก็ปีสุดท้ายที่โตโต้มีปัญหากับ พ่อใหญ่เก่าจะเลิกจะลากันพอดีจังหวะที่เราก็ลองออนไลน์ที่นี่นะคะเรามานั่งที่ฝั่งทางฮอลแลนด์แล้วเราก็ออนไลน์ในเว็บที่หาคู่ของแบบนี้แหละค่ะ ก็เลยเจอแกนะคะ และในไอ้โปรไฟล์ของเราเราก็ระบุเองนะคะโตโต้จะระบุเองอายุห้าสิบถึงหกสิบก็ว่าประมาณนี้หรือว่าอายุสี่สิบห้าถึงหกสิบจะไม่หาถ้าจะหาเอาเด็กนะได้อยู่ค่ะถ้าจะไล่ไปเลยจากยี่สิบขึ้นมาถึงสามสิบมันก็ระบุได้แต่เราก็คิดว่าอยากจะมีอนาคตอนางอเพราะว่าการที่เรามีแฟนเด็กผัวเด็กสมัยก่อนที่เมืองไทยเราก็เคยมีแล้วค่ะมีแต่เอาใจเขาเราเกิดกรุงไทยเปนะคะเปเขาอย่างเดียวค่ะเราไม่เปไม่หยิบไม่ยื่นเขาเขาก็ไม่เอาใจเราเขาไม่เอาใจใส่เราด้วยซ้ำไป เราก็เลยว่าถ้าเราจะหาแฟนต่างชาติสักครั้งเราก็อยากได้ความมั่นคงคนที่ดูอบอุ่นนะดูแลเราได้นะเพราะว่าชีวิตเราก็ถือว่าลำบากมาเยอะทำงานเลี้ยงตัวเองทำงานเลี้ยงครอบครัวมา ถ้าได้แฟนฝรั่งมังค่าเราก็ต้องพอได้อาศัยเขาได้บ้างนะคะ ช่วยมากช่วยน้อยก็ยังดีที่เขาช่วยและส่วนหนึ่ง เราก็ต้องมีอนาคตที่ดีขึ้นกว่านี้นะตอนที่อยู่กับแฟนอย่างพ่อใหญ่นะอันไหนที่สมควรเรียนเพิ่มเป็นอาชีพเราก็เรียนไว้เรียนไว้ฝรั่งคนนี้เขาไม่รวยหรอกนะแต่เขาให้ความรู้เราได้เราก็คิดอย่างนั้นนะคะเราก็ไปเรียนภาษาเรียนนวดเรียนทำอาหารเรียน อะไรต่างๆเพิ่มเสริมเติมไปนะครับครับเพราะว่าความรู้เราไม่ได้แบกได้หามถ้ามันรู้เข้ามาในสมองในตัวเรามันก็อยู่ในตัวเรานี่แหละค่ะแล้วอย่างน้อย เพื่อได้ใบประกาศตัวนั้นตัวนี้มาต่อยอดวิชาต่างๆมาเป็นโอกาสให้ตัวเองในวันข้างหน้าเราก็คิดอย่างนี้นะคะ นี่แหละค่ะการหาแฟนหาอะไรก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าบอกคนนู้นหา คนนี้หาให้ วันข้างหน้ามันก็จะยากกันอยู่ดี มึงได้ดีมึงหาให้กูไม่ดี คนนี้มันเป็นแบบนี้แบบนั้นเพราะว่าหนึ่งหาให้เขานะมันหาให้เขาได้เวลาเขาไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเขาไปนอนเขาไปจูจีมีความสุขกันเขาก็ทำกันสองคนพอเขามีปัญหากันขึ้นมานั่นแหละ มันถึงจะมาถึงเราเข้าหูเรานู่นนี่นั่นสารพัดสารเพ นั่นแหละค่ะเวลานั่นก็จะไม่เข้าใจกันหาแต่พวกที่ไม่ดีให้ฉันพวกที่เดียวแต่ตัวเองมันก็จะเป็นคำนี้เหมือนก่อนๆที่เคยได้ยินมานะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวนี้เมืองไทยเราอะไรมันก็เปิดการท่องเที่ยวหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างขึ้นมาถ้าเราไม่ใจร้อนเราก็จะคงจะพอได้อยู่หรอกค่ะหาไปเถอะค่ะฝรั่งไม่หมดหรอกค่ะ จากนี่ไปจนเราล้มหายตายจากฝรั่งก็ไม่หมดไปนักท่องเที่ยวก็ไม่หมดไปหรอกฝั่งทางบ้านเราหรือว่าทางยุโรปอเมริกาก็เหมือนกันนะคะถ้าเราตั้งใจมันได้อยู่แล้วนะคะน้องนุ่งมาดามขึ้นใหม่ก็เหมือนกันถ้าใครจะตั้งใจเดินสายฝอก็สายฝอลองมุ่งดูสักตั้งดูก่อนนะคะอย่าเขวหน้าเขวหลังนะคะถ้าเขวหน้าเขวหลังมันก็ยากค่ะเขวก็คือเจ้าไทยดีหรือเจ้าหลังดีไทยมันทำไมยิ้มดีทำไมมันหล่อดีภาษาเดียวกันมันง่ายดีเราก็จะเขวไปเรื่อยๆแต่ฝรั่งความพยายามมันก็ต้องขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพราะว่าภาษา การสื่อสารต่างๆวัฒนธรรมสังคมการเรียนรู้ต่างๆเขาก็ถือว่าทุกวันนี้โลกมันก็เปิดกว้างนะคะสมัยโตโต้เองสิบกว่าปีที่แล้วที่หาฝรั่งใหม่ๆนั้นมันก็ยัง โอเคมันก็ยังง่ายแล้วก็นักท่องเที่ยวก็เยอะแล้วก็ช่วงนั้นไม่มีโควิดไม่มีอะไรอุ้ยฝรั่งเดินเป็นฝูงเป็นแพลงชายหาดเดินตามพัทยาเต็มหมดกลางค่ำกลางคืนโซนบาร์โซนร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆโรงแรมแต่ก่อนก็ แต่ตัวเองก็คือไล่มาหลากหลายงานที่พัทยาตั้งแต่ขายส้มตำขายของกับทางที่จะลงไปหาดกับแม่นะคะชีวิตโตโต้เองหลากหลายคลิปที่ผ่านมาเก่าๆชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะคะก็จะเป็นตอนตอนตอนจนมาทำงานโรงแรมจนเข้าทำงานคาเฟ่งานบาร์จนสารพัดหลากหลายงานนะคะกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ก็ถือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ประสบการณ์มาอันไหนที่ไม่ดีอันไหนที่นี่ก็ถือว่าเป็นครูสอนเรามาให้เราได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้นิสัยใจคอของคนของคนไทยด้วยของฝรั่งด้วยที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เห็นมาหมดนะคะจากฝรั่งรุ่นหนุ่มรุ่นลูกจนโน้นมาถึงรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ ว่ากันไปนะครับประสบการณ์มันก็สอนเราไล่มาเรื่อยๆกว่าเราจะมาเจอ บางคนถ้าโชคดีเจอคนแรกคนเดียวคบคนเดียวก็ได้แฟนที่ดีดูแลกันมาถึงเขาไม่ร่ำไม่รวยเขาก็ยังพอให้โอกาสให้อนาคตเราได้พอช่วยเหลือเราได้บ้างก็ถือว่าดีแล้วค่ะทุกวันนี้นะคะถ้าคนจะหวังรวยจริงๆเป็นเศรษฐีผู้ดีมีเงินเราก็ต้องย้อนมองตัวเราด้วยว่าคุณสมบัติของเราเป็นแบบไหนเราเรียนจบอะไรมา ถ้าอยากได้นักธุรกิจจริงๆตัวเองฉลาดเฉลียวขนาดไหนที่จะไปเคียงคู่เคียงบ่าเคียงไหลออกงานสังคมกับฝรั่งนักธุรกิจผู้ดีมีเงินได้มันก็ต้องย้อนดูตัวเองด้วยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วก็ประมาณตัวเราด้วยว่า เรามาลักษณะไหนเราเป็นยังไงเราพร้อมขนาดไหนถ้าเราได้แค่ พอดีพอดีนะคะถ้าเราวางแบบนี้แบบนี้ได้ดังใจเราก็พอค่ะถ้าจะวิ่งหาเอารวยเลยนะ มันยากเพราะว่าเขาไม่มาโชว์ให้เราดูหรอกค่ะว่าเงินทองเขามีเท่าไหร่ตอนคบกันใหม่ๆนะคะนอกจากหลากหลายปีกันไปใช้ชีวิตไปมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันนู่นแหละค่ะเขาจะเริ่มเปิดเผยขึ้นมาทีละอย่างทีละอย่างนะคะวันนี้ก็มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังก็เป็นกำลังใจให้สายฝอทุกคนนะคะให้เมียฝรั่งใหม่เมียฝรั่งเก่ามาดามต่างๆแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนสู้ๆเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณและสวัสดีจ้า